สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนเลยนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่นะคะทำให้นักเรียนไม่สามารถมารับบริการได้ครูนาหรือครูนิ่มนวลมูลมณีนะคะครูประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ทำคลิปวิดีโอนะคะในการสอนเพื่อที่จะให้ท่านผู้ปกครองได้นำคลิปไปใช้ฝึกเด็กๆในขณะที่อยู่ที่บ้านกันค่ะในวันนี้เราจะพัฒนานักเรียนในทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการของบุคคลออทิสติกเรื่องการควบคุมตนเองในการปฏิบัติกิจกรรมจนสำเร็จค่ะวัตถุประสงค์นะคะข้อหนึ่งเพื่อให้นักเรียนรู้จักการควบคุมตนเองให้ปฏิบัติกิจกรรมจนสำเร็จค่ะข้อสองช่วยให้เด็กมีสมาธิค่ะข้อสามเป็นการฝึกให้การทำงานให้เกิดการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีฝาขวดที่เราเจาะรูตรงกลางแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตะเกียบนะคะที่เราใช้ฟอราเทปพันเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเด็กได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการสอนนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนหยิบตะเกียบขึ้นมาหนึ่งอันค่ะส่วนขั้นที่สองนะคะก็คือให้นักเรียนใช้มือข้างที่ถนัดหยิบฝาขวดขึ้นมาหนึ่งฝานะคะขั้นที่สามก็คือให้นักเรียนเอาฝาขวดเสียบลงไปในตะเกียบนะคะจนครบสิบฝาค่ะในขั้นต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเราจะมาร้องเพลงก่อนทำกิจกรรมทุกครั้งเพลงนี้เราจะร้องสองรอบนะคะเริ่มกันเลยค่ะมือของฉันนั้นมีสองมือนี่มือซ้ายนี่มือขวามือของฉันมีนิ้วทั้งห้าก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มืออีกหนึ่งรอบนะคะมือของฉันนั้นมีสองมือนี่มือซ้ายนี่มือขวามือของฉันมีนิ้วทั้งห้าก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มือร้องเพลงเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะอ่านักเรียนหยิบไม้ขึ้นมาเลยค่ะหยิบไม้ขึ้นมาแล้วจากนั้นใช้มือข้างที่ถนัดนะคะหยิบฝาขวดขึ้นมาเพื่อที่จะเสียบเข้าไปในตะเกียบนะคะอ่าหยิบแล้วก็เสียบนะคะหยิบเสียบหยิบ เสียบ หยิบ เสียบ เสียบให้ครบสิบฝาเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนของการทบทวนนะคะ การทบทวนก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบตะเกียบขึ้นมานะคะ แล้วก็ขั้นที่สองก็คือให้ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ หยิบแล้วก็เสียบแบบนี้นะคะ ทำไปจนครบสิบฝาค่ะ ส่วนในการทำกิจกรรมนะคะ ในครั้งแรกๆนะคะ ที่เวลาผู้ปกครองสอนให้น้องทำกิจกรรม ผู้ปกครองสามารถที่จะช่วยเหลือนักเรียนนะคะ จับมือแล้วก็ประคองมือให้นักเรียนทำจนกว่านักเรียนจะสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็วิธีการประเมินก็คือให้นักเรียนทำห้าครั้งนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้สามในห้าครั้ง ก็ถือว่านักเรียนผ่านกิจกรรมนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมแรงนะคะ ก็คือสามารถให้คำชมเชย ถ้านักเรียนทำได้ก็ให้คำชมเชยเก่งมากและพร้อมกับปรบมืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะให้เป็นของที่นักเรียนชอบ หรืออาจจะเป็นขนมหรือเป็นนมอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ครูนาก็ขอฝากความห่วงใยไปถึงท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ และก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ครูนาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ